ก็กลับมาทำให้ผมนะผมจะมาเล่น อี พี ที่เอ่อ สิบ สิบเท่าไหร่นะผม ก็ อี พี ที่สิบ สิบแปดแล้วก็ผมจะมาที่ผมคิดวันนี้ผมก็จะมาขยายบ้านเองครับคือผมจะขยายเป็นรั้ว รั้วบ้านนะแต่ว่า อย่างเดียวก็คือผมต้องไปขุดเหมืองก่อนครับอันดับแรกต้องไปขุดเหมือง ก่อนต้องไปขุดหินก่อนแล้วผมจะทำเป็นรั้วไททัน รั้วใหญ่ๆเลยผมก็ต้อง โอ้ไฟออกไปแล้วผมทำเป็นรั้ว stone brick แหละ ว่าผมหินไม่พอผมก็ต้อง ต้องกลับไปที่นั้นเพราะว่าผมจะไปเอา ขุดแร่ครับ ไปขุดแร่แหละไปเอา แร่ไว้ ไป efficiency สองผมก็จะเอา efficiency สองไปขุดให้ได้หินไม้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ เพราะว่าผมต้องการ มันมาก มันมากมากเลยความต้องการผมเนี่ย โอ้แล้วก็ก็เจอเหล็กเนาะ ฮีโร่เฮ้ยไอฮีโร่ เอ้ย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 ไข่ไข่ ไอ้ของทั้งตัวเนี่ย ก็ได้ของเป็นตรวจเงินเป็นชุดทอง ก็ก็ดีชุดเกาะทองแต่ว่าฮีโร่ แต่ว่าขอไป ขอไปขอไป หาอะไรก่อนได้ไหมขอไปขุดแร่ก่อนได้ไหม ต้องขุดดีแหละ สุดจัว โผล่มาโผล่ถ้ำเดิมอีก ก็เป็นเรื่องดีกันนะผมจะได้แบบ เพราะผมไม่เอาว่าผมจะขุดเพชรเพชรตรงข้างบนข้างล่างเพราะว่า ไปขุดทิศตรงนั้นครับเพราะว่าเหมือนมี อะไรน่า หน้าพอขุดไปได้คือจะเอาเป็น stone brick นั่นแหละทำเป็น stone brick แต่ว่า ผมไม่มี steel แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า steel ผมไม่หาก็ได้ผมก็หาหมาหาไม่ได้ ผมจะขุดเป็นสี่ทิศครับ เป็นทิศนี้ผมจะเป็นทิศแบบ สำหรับการมันจะไปหาเพชรประมาณสักสองคูณสองครับ ประมาณสักสองคูณสองครับสองคูณสอง ตรงนี้นั่นแหละเป็นอันนี้อันนี้เป็นทางโค้งครับเป็นทางโค้งเป็นแยกเหมือนเป็นแยกไฟแดงนะเหมือนเหมือนเป็นแยกไฟแดงนะเหมือนแบบเหมือนแบบ เออมันเป็นไอแยกไฟแดงนะไออย่างมันเป็นแยกไฟแดงตรงนี้ นี่ครับเป็นเป็นเหมือนแยกไฟแดงครับอันนี้ อันนี้คือเป็นแยกไฟแดงของผม โค้งนี้ปุ๊บอ่านี่ได้แล้วนี่ หรือว่าผมทำวงวงวง วงเวียนนี้ไหมเนี่ย เป็นแยกไฟแดงตรงนี้ เป็นรั้วใหม่เนาะ เป็นวงเวียนครับเป็นวงเวียนเอาไว้สำหรับขุดแร่ครับ เอาไว้เป็น จุดเป็นถนนครับเออเป็นถนนเชื่อมต่อกับ กับจุดใดจุดหนึ่งกับหลายจุดเลย เป็นจุดเป็นถนนโลกก็คือเป็นถนนพวก โลกโอ้นั่นไง เจอจริงๆเป็นไงอย่างนี้โปรอย่างนี้อันนี้ก็ดีอย่างนี้ นี่แหละขุดอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่าน่าดีกว่าจะไปขุดแบบไปทำอย่างนั้นอ่ะ หรือว่าตอนนั้นมันแต่ว่าถ้าผมไปเจอในถ้ำผมไปเอาฐานมาเพิ่มมาเพิ่มก็ได้ ถ้าผมมาเจอถ้ำอีกเนี่ยก็ โอ้โหเจอเพชรด้วยลืมครั้งนี้ผมว่าผมทำอย่างนี้คงดีแล้ว แล้วอาจได้ขยายมากกว่านี้ก็ได้ นี่ครับอย่างนี้อย่างนี้ดีสุดครับ เพราะว่าผมอาจจะเจอพวกถ้ำแต่ว่า ผมก็ต้องหาฐานด้วยแหละเพราะว่าฐานก็จำเป็น แต่มันจะเป็นมากไหมเนี่ยก็ มากอยู่ครับ แต่ว่าผมก็สามารถทำชาโคได้อยู่แต่ว่าไม่อยากใช้ชาโคเพราะว่า ว่าต้นไม้ผมก็อยากตัดครับ ผมปลูกเอง แม้แต่ผมปลูกเองนะแม้แต่ผมปลูกปลูกต้นไม้เองนะไปก่อนนะโอ้โหอุ้ยปรับคูณสองได้เนี่ย ว่าอาจจะเจอเพชรครับเพราะว่าผมโอกาสเจอง่ายมากโอกาสเจอเพชรเนี่ย ถ้าเจอถ้ำเนี่ยก็ดีกว่าอีก แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ได้มันเจอแต่เพชรแต่ว่า เพชรก็สำคัญสุดนะเพชรแต่ว่า ผมเจอทางตัน มันทำยังไงล่ะ ผมทำใช้พลั่วผมว่าผมทุบพลั่วได้ไหมเนี่ย ใช้พลั่วเลยว่ะมา ผมไปทำพลั่วแล้วกันนะ โอ้โหทำผมยาใหญ่มากเลยเนี่ย งั้นกางเกงไอ้ไอ้กางเกงนี่ผมเอาไปแล้วผมไม่ใช้แล้ว อ่ะพลั่วอ่ะก็เจ็บนะก็แล้วก็ได้ใช้บ้าง ใช้ไปใช้เก็บใช้เก็บใช้เก็บพวกอะไรพวกอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวถ้ำเดิมๆผมกลับไปที่ถ้ำเดิมดีกว่าเพราะว่าไปหาของ ของสักหน่อยคงดี ไปหาของสักหน่อยคงดีมากกว่านี้ คงดีน่าจะมากกว่านี้นะได้ของดีๆ ขอของดีโอ้เล็กแล้วก็เป็นของดีนึง แต่ผมเจอลาวาได้ยินเสียงลาวาแถวนี้ โอเค โอเคผมขุดไปเจอเพชรอีกแล้ว yes เกิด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 เลยผมเกิดผมเลยผมวิ่งเกิดเลย ผมพูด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 ยืดเกิดเกิดเกิดจริงๆเพชรสิบสาม เยี่ยมเยี่ยมผมเอาฟอร์จูนว่าผมขุดได้ฟอร์จูนนี่เลยดีสุด โคมาห้าเลยเนี่ยเตรียมเตรียมไปมาเยอะมากเนี่ย ผมไปปิดได้สบายสบายแหละ เพชรยังไม่โอเค redstone ก็ดีแต่ว่าไม่ได้ค่อยไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่า ไม่ค่อยอยากได้ redstone เลย เอาไปก็ทำไมก็ไม่รู้เอาไปก็ไม่เอาไปก็ เอาไปก็ไม่ดีเนาะ ผมไม่เห็นเจอพวกอ้าว นั่นไงตันตันเวนแล้ว แย่แล้ว เจอบ่อลาวาก็ดี แต่เราไม่ค่อยโอ้โห มาปิดปะมันมันมันมาทับกับ เออไอ้ไอ้โยไอ้โยไอ้โย ขอร้องอ่ะ ที่มันมีทางไปได้ไหม มีทางไปอีกไหม เอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบตกลงไป เกือบได้ลิ้มเกือบได้เกือบได้ไปสวรรค์แล้ว โอเคปิด ปิดไปซะก็ยิ่งดี โอเคโอเคหาดูที่ผมมีทำไม่มีโอ้ไม่มีงั้นผมก็จะไป ทิศใหม่มาทิศตรงไหนทิศนี้ เป็นทิศนู้นดิ โอ้ย ไม่โชคร้ายหรอกเลยอ่ะไม่เขาเอาแต่โชคร้ายไป ว่ามันเจอที่ยินเสียงถ้ำงั้นผมก็ต้อง ไม่ไม่สแกนดีไหม สแกนถ้ำเลยไหมเนี่ย
เอ๊ะจีนเหรอรูปตรงชาติไหน
สแกนดูถ้ำ สแกนดูสแกน โอเคฐานดีดี
ไทยโอเค
แสแสดงเห็นความรักชาติไทยไงครับเนี่ย ครับถ้าหากเอาไปทำถ้าเอาไปถ่ายดูถ้าเอาไปถ่ายคลิปแบบว่าคนเขาจะติดตามเยอะค่ะเพราะช่วงนี้มันเป็นกรณีพิพาทกันเนาะช่วงนี้ โอเคผมไปได้ละผมไปได้ผมไปได้เลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรตรงนี้ใช่ไหมหินก็ ไม่ได้เยอะอะไรมากหินอะ ต้องขุดไปเรื่อยอะ ไปขุดหัวหินไปเรื่อยอะไปที่ประจวบคีรีขันธ์ปะเนี่ยผมไม่ได้ไปประจวบคีรีขันธ์จริงๆปะเนี่ย โอ้อันนี้ผมว่าไม่เอาแล้วเพราะว่ามันดูค่อยค่อยคราฟก็ได้ แล้วก็เสียดายนะที่ต้องทิ้งมันอะ มันจำเป็นต้องทิ้ง โอ้โห ลาวาอยู่ใต้เบดล็อกหัว เฮ้ยโย่เจอลาวาอีกแล้ว แต่ว่านะก็ดีนะผมได้ไปหาเพชรแต่ว่า แต่แล้วประเด็นล่ะแล้วประเด็นคือผมจะขึ้นไปยังไง ขึ้นไปตรงไหนเนี่ยผมจะขึ้นไปหา H P E C H มั้ง โอ้โหมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพี่ โอเคผมคิดว่าผม โอกาสรอดถ้าผมผมขุดเหมืองตรงนี้ต่อไปกับฮิโรโอะโนโรดะ โนโรดาเนี่ย หรือว่าไปแคลิฟอร์เนียก็ได้ผมขอร้องล่ะ เมื่อมีท่านโอเคเลย ดีอยู่ มีเพชรก็ยิ่งดีนะถ้าได้เพชรนะ กึดเลย แต่ว่าต้องหาถ้ำก่อน ต้องหาถ้ำอ่ะต้องหาถ้ำอ่ะ ผมลองสแกนได้ไหมผมผมสามารถสแกนได้ปะ ผมไม่รู้ว่าผมอยากสแกนหรือเปล่า ไปทางไหนเนี่ยมีโอเคไปทางนี้ทางเดิม ทางเดิมเลยมาทางเดิมเลย ไปหาแร่กัน ถ้ามีฐานถ้าเจอฐานถ้าเจอพวกเพชรแต่ก็เอาใช้ฟอร์จูนสองขุด เป็นเรื่องดี หรือถ้าเจอเพชรอีกก็เป็นเรื่องดีอยู่ แต่ว่าถ้าเจอถ้ำก็ดีอยู่ ดีมาก หาเพชรได้เยอะเลย ขุดเลาะๆไปเลาะๆและเลาะๆมาเนาะ แล้วผมก็ต้องเสียเวลาไปกับการที่ผมนั้นต้อง ใช้เวลานาน ไม่ต้องหาผมมาหลอมเป็น stone brick อีกอะ anvil ผมก็ยังเพิ่งทำ ทำดีไหมเนี่ย anvil เนี่ย ก็ต้องขุดไปเรื่อยว่าจะเจอถ้ำ หรือถ้ำหรือโพรงถ้ำอะไรบางอย่าง หรือถ้าเจอถ้ำก็ยิ่งดีเป็นเรื่องที่ไปหา ถือว่าได้ไปไหนก็ได้ ไปหาพวก ไปเป็นอาหารญี่ปุ่น โอ้โห เดี๋ยวไปข้างบนน่าจะอยู่ข้างบนอ่ะ โอ้โห ใช่เลย ใช่เลยถ้ำ ถ้ำที่เป็นของดี โอ้โห ลาวามันเต็มเลย โอ้โห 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 ผมรักนะ ผมรักเลยนี่ผมรักเลยพวกนี้ รักเลยพวกนี้ ผมลัง ผมไม่ ผมอยากจะ ไปขุดเป็น ไปหาได้เพชรได้สองกอง สองสามกองก็ยังดีนะ สอง ครั้งนี้ได้สองกองเนี่ย ก็เป็นแบบทุกวัน ก็เป็นทุกครั้งแหละ ผมได้เพชรมานะ เอาเลย เอาเหล็กวางทำ เอาวางเหล็กทำ ทำไม เอาวางเหล็กทำไมเนี่ย ผมก็ต้องหาเพชรอะ ไม่กลัวหรอกพวกนี้ ผมไม่กลัวพวกนี้ เหมือนในโกดแมน เหมือนโกดแมนเลย นี่แค่เสียงถ้ำผมผมไม่กลัวอยู่แล้วแหละ เสียงถ้ำอ่ะ ผมก็ต้องขุดรอตรงนี้อีกอะ ได้เห็นได้เยอะแน่นอน ไม่มีเสียงสเก็ตตันตรงนี้ ผมต้องขุดถ้ำ หาเหล็กจำนวนมากเลยอะ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ก็ได้หินจำนวนกว่ากว่าจำนวนเยอะมากเลยนะหินเนี่ย หินหัวหินเนี่ย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โอ้โห หิน เยอะเกินหิน ว่าผมอาจจะไปหวังอาจจะเจออะไรก็ได้ ข้างหน้า มีหวังเลยอาจจะมีหวัง โอ้โห ไม่ท้อหรอกเนี่ย ไม่ท้อเนี่ย ไม่ท้อเลยเนี่ย ผมไปได้ต่อ ผมไปต่อได้อีกนานเลย อีกยาวเลยอันนี้ มีถ้ำแน่ผม ถ้าผมไม่เชื่อ ผมเชื่อแน่ว่ามีถ้ำ แต่ว่าผมก็ต้อง ผมก็ต้องค่อยๆนะ ตอนนี้ไม่มีถ้ำ โอเค ไม่มี ไม่มี ตรงนี้ ตรงนี้ก็โอเค โอเค ไม่มีถ้ำตรงนี้ แต่ว่า ก็ลองดูเผื่อมีนะ ตอนบ่าย ช่วงบ่ายเนี่ย บ่ายโมงตอนนี้ผมก็ต้องไป ผมก็ต้องขุดแร่ให้ ให้มากที่สุด โอเค มีทางเชื่อม มันก็สบาย รออะไรล่ะ มีทาง โอ้โห bedrock ก็มีนะ bedrock วางแล้วนะ ขุดไม่ได้อยู่แล้ว ขุดไม่ได้แล้วนะ โอเค เจอเหล็ก เยี่ยม เยี่ยม กูด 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 แต่ว่าผมจะไป ผมจะไปยังไงเนี่ย ไปจะไปยังเกอร์ยังไงเนี่ย ทิ้งหินก่อนดิ โอเค อะไรไหนผมกลัวที่สุด โอ้แค่เม็ดเดียว ไม่เยี่ยมเลยเลยเนี่ย ไม่ค่อยเยี่ยมเลยนะ เยี่ยมขนาดไหน โอ้โห ตรงไปตรงมาจริงๆเนี่ย ตรงไปตรงมา ผมไปตรงนะผมไปเลย ไปให้ยาวที่สุดเลย ถ้าไม่มีอะไร โอเคผมก็ต้องโอ้โหโอ้โห อะไรนี่ไม่มีถ้ำเลยไม่มี โอเคเดี๋ยวให้หก ไม่พอผมไม่ท้อหรอกพวกนี้ผมไม่ท้อหรอกเรื่องพวกนี้ เรื่องเรื่องง่ายๆพวกนี้ผมไม่ท้อหรอกไม่ไม่ให้ท้อ โอเคโอ้โหเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาจัดเต็มไม่เอาจัดเต็มหรอก อย่ามาจัดเต็มตรงนี้อย่ามาจัดเต็มที่ไหนก็ไปไป ไม่เอาแบบจัดเต็มนะจัดเต็มจัดเต็มก่อน โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรครับ โหมีมีอีกชั้นหลายชั้นเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วใครจะแล้วใครจะไหวเนี่ยพวกนี้ ก็ลองดู โอเคลองดูดิ โอเคลองดูครับ ต้องใช้ Efficiency แหละว่าในฐานมันมีอันนี้ไม่เยอะ ผมก็ต้องฝึก Fortune อ่ะ ที่ Fortune ก็ดีแล้ว โอ้ผมว่าผมได้ เยอะๆแน่แต่ว่าแอดเพชร โอ้โหทำไมฐานเยอะแท้ไม่ฐานเยอะแท้ ถ้ามีถ้ามีเพชรอีกกองก็คงดี มันจะกูดเลยโอ้โหผมอยู่ในเหมืองมันอะไรอาทีเนี่ย ผมต้องรีบขุดนะ ที่โซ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  โอ้โหอ่าไง ว่าแล้วครับ มีเพชร อยู่ใต้นี้ มาที่มาฟอร์จูนสมาฟอร์จูนสองมา โอเคได้ยี่สิบเอ็ดโอเควันนี้ถือว่าวันนี้โชคดีหน่อย ให้เพชรอีกจำนวนมากแต่ว่า มันต้องมีถ้ำตรงนี้อีกหลายที่เลยเหมือนผมเป็นผมเป็น ผมจะบ้าขึ้นมาแล้วจะหาเพชรได้แล้วแหละ ซี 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 Level of Two สงครามทะเลสอง โอเคผมก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆดู ค่อยๆดูค่อยๆดูครับโอเคมีฐานน้อยมากพวกนี้ผมมีฐานมีฐานแล้วผมต้องการ ผมขาดแคลนมากเลยพวกนี้ โอ้แคลนครับแคลนแคลนแคลน แคลนมากเลยเนี่ย แคลนมันเร็วจังอย่าง หรือว่าผมจะเจอเรือรบบิสมาร์กแน่ เจออะไรสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดีหรือว่าจะเจอสิ่งดีๆคิดโอเคผมคิดว่าผมไม่ผมว่าผมรู้นะ ถ่าน lapis เยี่ยม เหล็กเยี่ยม lapis ก็ยิ่งดี โอเคผมเอาหมดอ่ะเนี้ย หมดแหละมี fortune สองก็จะเอา เอาให้หนักที่สุดเลย เล่นมันได้อยู่เนี่ยวันนี้ ไป ทาซานมั้ง เหมือนเราเป็นทาซานเอ้ยโอเคโอเค ไอ้ lapis จำเป็น lapis จำเป็นครับ ลาพิสมาเนอร์ lapis จำเป็นไหมก็จำเป็นครับผม ผมก็ต้องดูก่อนว่าเผื่อมี มีถ้ำตรงนี้ อาจจะอาจจะโดนเล่นได้อาจจะโดนเล่นได้ก็ได้ ใครจะไปรู้แล้วผมจะโดนเล่นหรือเปล่า ผมเชื่อว่าไม่ไม่มีอ่าโดนเล่น โดนเล่นแท้เลย ที่แท้โดนเล่นไง ได้โดนหลอกอีกแล้ว นั่นไงโดนหลอก ไม่เอาแล้วไม่ค่ะไม่ไม่มาละ ไปแล้วไม่อยู่แล้วแหละ กลับดีกว่า ได้อะไรไม่รู้ไม่สำคัญแล้วอะไรเงี้ย แค่นี้แหละไปก่อนนะ ผมไปทำรั้ว รั้วก่อนทำรั้วก่อน ผมต้องไปทำรั้วก่อนนะผมต้องไปทำรั้วให้ให้ให้เสร็จต้องทำรั้ว stone brick อะ stone brick อะ แล้วรั้วชั้นในผมก็ค่อยทำผมค่อยเอาออก ต้องทำเสร็จ ในครั้งนี้ได้สามกองถือว่าพิเศษมาก พิเศษมากเลย โอเคมืดมืดวันที่เท่าไหร่โอเควันเดิมๆวันเดิมๆวันที่เจ็ด โอเคผมไม่ไปนรกหรอกวันนี้เพราะว่า ผมขอเตรียม เตรียมอารมณ์อะไร อะไรนี้ ผมเตรียมความพร้อมก่อน เตรียมความพร้อมก่อนนะ ไปนรกได้แล้วเนี่ย เตรียมแล้วโอเคผมเข้าขึ้นมาแล้วอ้าวเช้าวันใหม่อ้าวเช้าวันใหม่ เช้าวันใหม่ โอเควันนี้วันใหม่ วันเริ่มต้นวันใหม่วันที่ดีที่สุดผมดีแล้วผมดีมากวันนี้มีเพชร มีเพชรด้วยวันนี้โอเคผมรวมได้สิบห้าเม็ด ถือว่าไม่ถือว่าเยอะอยู่ งั้นผมจะพร้อมเริ่มให้ผมมันเริ่มต้นทำไอ Stone brick เลยไหมให้ผมทำ stone brick เลยครับทุกคน ขอช่วยเม้นหน่อยนะให้ผมทำ stone brick เลยไหมโอ้คอมเมนต์คนดิสตรงนี้หน่อยคือแบบอืมอันนี้มีคนมีคนที่มีเป็นบทบาทแล้วคนที่คอมเมนต์คนที่มาบอกผมน่ะคุณคุณพิสุทธิ์นะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปนรกหรือเปล่าว่า โอกาสไปนรกอาจจะมีเยอะอาจมีน้อยแต่ว่า ดูแต่ว่าดูเหล็กก่อนผมทำ anvil ได้หรือยังครับ อืม อ๋อเห็นเห็นคนเห็นเห็นเห็นตัวเองนะก็บอกว่าทำได้เลย <laughs> ผมพูดกับตัวเองไปเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาทำก่อนแล้วกัน ผมต้องทำบล็อกก่อน ต้องต้องทำกี่บล็อกอะ anvil อะ ต้องผมต้องให้ทำกี่บล็อก anvil ช่วยต้องทำให้ทำให้ทำสักกี่บล็อกอะ anvil อะ จำไม่ค่อยได้อะว่ามัน มันนานแล้วอะไม่ค่อยมันไม่ค่อยทำ anvil เลยช่วงเนี้ย ปุ๊บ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 ไป anvil ปะ ผมต้องทำอีกต้องทำอีกบล็อกหนึ่ง อีกบล็อกหนึ่งอะ ดูซิว่าได้กี่บล็อก หรือว่าได้กี่ว่าได้บล็อกอะไรเปล่า เผื่อมี anvil เผื่อมี anvil รู้ว่า anvil มันทำมันทำยังไงอะว่า จำอะไรไม่ค่อยได้เลย anvil เนี่ย มันนานแล้วเนาะมันนานแล้วมันนาน ผมต้องหา anvil อะไม่มี anvil จะทำอะไรดีเนาะ คิดอยู่ว่าผมต้องทำยังไง anvil anvil ก็ลองทำแบบ new shock โอเคมันน้อยหมดล็อกอ้าวผมเพิ่งเข้าใจ โอ้โห เพิ่ง ว่าจะได้ปลดล็อกแท้โอเค anvil โอเคอันนี้เป็นชั้นตีบัวแล้วกัน มาเอาแค่เหล็กแค่นี้พอแล้ว ได้เยอะมากเลยทองผมก็เอาไปแจกเอาไปแลกก็หมดแล้ว แล้วผมค่อยไปขุดใหม่ดีกว่า ผมคิดว่าผมทำรั้ว stone brick ได้แต่ว่า รั้วเดิมผมค่อยค่อยผมค่อยเคลียร์ออกแล้วกันผมค่อยเคลียร์ออก ถ้าผมเคลียร์ต้นไม้ก่อนเท่าที่ถ้าเคลียร์ต้นไม้ที่มันที่มันแบบ มันเกะกงเกะที่มันกที่มันเกะกะออกได้ไหมได้ว่า ผมอันนี้ผมก็ยังคงเดิมโอเคผมทำต้องเอาดินมางั้นผมต้องเอาดินมาถมตรงนี้ ตรงตรงนี้เหรอ ก็ได้ไหมครับว่าโอเคมีวัว เยอะจัดเลย โอเคส่วนตรงนี้ผมยังไม่ตัดหรอกเพราะว่า ไม่มีความจำเป็นต้องตัด โอเคผมปิดคลิปเลยกันก็ก็จบแล้วสำหรับคลิปเอาว่าหนึ่งพันวันปีที่สิบแปดนะก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวผมค่อยมาทำต่อแล้วกันนะครับสำหรับหินต้นบิ๊กเขาว่าผมตรงผมมันเหนื่อยมากเลยครับก็ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายผมเรียกผมครับ